ดาวเกตนะครับได้ขยับย้ายมาในช่วงวันที่4ธันวาคม นะครับย้ายเข้าไปที่ราศีตุล ถัดมาอีก1วันนะครับดาวศุกร์ก็ย้ายนะครับนั่นคือวันที่5ธันวาคม ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคแล้วเดี๋ยวประมาณช่วงกลางๆเดือนธันวาคมดาวอาทิตย์ นะดาวอาทิตย์จะขยับย้ายไปอยู่ที่ราศีธนู ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนว่า ดวงชะตาของคุณนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานแล้วกำลังจะย้ายช่วงกลางๆเดือนธันวาคมย้ายไปอยู่ในเรือนของพฤหัส ฟังให้ดีนะครับดาวอาทิตย์จะย้ายไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสซึ่งอาทิตย์กับพฤหัสนั้นมันเป็นคู่มิตรกัน และไอ้ดาวพฤหัสนี้เองนะครับก็อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเล็งลัคนาราศีพิจิกอยู่ นะซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกก็มีดาวพุธทับลัคนาอยู่ฟัง มันเป็นวิชาการนิดหนึ่งนะครับ สรุปก็คือ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกงานเยอะงานแยะ นะครับมีสิ่งที่จะต้องทำหลายอย่างหลายประการด้วยกัน นะครับแล้วก็เป็นการจัดการในเรื่องของงานซึ่งจะนำมาซึ่งลาภผลที่ดีให้กับตัวคุณ เหตุผลเพราะว่าดาวพุธเนี่ยก็มาจากเรือนลาภหรือเรือนลาภะนั่นเองเมื่อทับลัคนาราศีของคุณ <laughs> เสียงลายดังนะครับแล้วก็ ดาวอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในเรือนการเงินทำให้การเงินการทองมันก็จะขยับดีขึ้น ฉะนั้น2สิ่ง3สิ่งที่ผมเห็นตรงนี้แน่นอนที่สุดชาวลัคนาราศีพิจิก งานจะเยอะภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบจะมากขึ้น แต่ผลตอบแทนหรือความก้าวหน้าหรือโอกาสทางเรื่องของการงานและธุรกิจก็จะดีด้วย นะครับอย่าลืมนะครับดาวพฤหัสยังคงเล็งลัคนาราศีพิจิกอยู่ซึ่งตอนนี้มีดาวพุธลาภะทับลัคนาราศีพิจิกอยู่ นี่คือนัยยะสำคัญตามรอบวงโคจรของดวงดาวฉบับซินแสหมิงนี่แหละครับที่จะบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิก นะ คุณจะเหนื่อยขึ้นแหละสรุปง่ายๆแต่ว่าจะเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าคุ้มการรอคอยเพราะว่าทั้งเงินและงานก็จะขยับดีขึ้นหรือมีโอกาสจะได้ไปรับผิดชอบงานใน เขาเรียกว่ารูปแบบแตกต่างจากเดิมออกไป ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่ให้ความหมายในทิศทางที่ดีทั้งสิ้น นะอย่าลืมนะครับดาวพุธที่ทับลักษณ์อยู่นั้นมาจากเรือนลาภะพุธหมายถึงการเจรจาต่างๆช่วงเนี้ยพูดอะไรก็แล้วแต่ เจ้านายลูกค้ามักจะเห็นชอบมักจะคล้อยตาม นะครับเราอาจจะใช้คำพูดของเรานะครับให้ถูกวิธีในช่วงนี้มีโอกาสที่นะครับจะมีผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาได้อย่างมากมาย นะครับซินแสหมิงก็มาบอกมาพยากรณ์ให้ฟัง นะขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีไปก่อนนะสวัสดีครับ